บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ เบรกที่2นะครับจะมา พูดคุย ทำความเข้าใจสักอีกหนึ่งหัวข้อ นะครับนะ ซึ่งเป็นประเด็นข้อสงสัยประเด็นคำถาม ของ มุสลิมชีอะห์นะครับนะเขามีคำถามว่าการที่พวกเรายามานีแห่งประเทศไทยหรือชาวยามานีทั่วโลกเชื่อมั่นว่า ซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นยามานีนะครับท่านพวกเราเนี่ยเขาถามพวกเราว่าเคยเห็นตัวจริงบ้างหรือยัง นะวันนี้จะมาทำความเข้าใจว่าการที่เราจะเชื่อ บุคคลที่เป็น ระดับคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับว่าเราจำเป็นต้องเห็นตัวจริงหรือไม่ นะครับนะพูดกับผมเนี่ยผมจะพูดเชิงสติปัญญาเชิงความคิด นะครับและก็จะชี้ชวนให้ไปดูเรื่องหลักฐานในเชิงวิชาการในแหล่งต่างๆที่เราได้นำเสนอไป นะครับในความคิดของผม นะครับคำว่าเห็นตัวจริงเนี่ย ผมถามเขากลับไปว่ามันเป็นเงื่อนไขของการเชื่อหรือไม่ นะครับนะการที่เราจะเชื่อว่าเขาเป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์เนี่ย การเห็นตัวจริงบุคคลที่ตัวจริงเป็นตัวมนุษย์ของแบบเราเนี่ยเป็นรูปร่างแบบเราเนี่ย มันอยู่ในเงื่อนไขของการ เชื่อ ข้อไหน นะครับเราจะเชื่อว่าถ้าเราจะเชื่อสักทีเนี่ย เราต้องเห็นตัวจริงเนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขของศาสนาตรงไหนนะครับ ผมก็ถามกลับไป นะครับนะก็ไม่มีคำตอบนะ <laughs> ก็คือไม่มีคำตอบเพราะว่า พวกเขาเวลาจะเชื่อ นะครับเขาจะเห็นเหมือนว่าเป็นภาพมายานะพวกเขาถูกสร้างนะครับมุสลิมชีอะห์ฟุกฮาเนี่ย ภาพลักษณ์ของอิหม่ามมะฮดีหรือว่ายามานีเนี่ยเขาจะเชื่อใน ลักษณะการเกิดขึ้นเหมือนกับผู้ปกครอง รัฐแบบนั้นลักษณะแบบนั้นนะครับผมว่าท่านต้อง มีทหารนะครับ เป็นกองทัพ นะมีอาวุธ มีผู้รับใช้บริวารมีหน่วยงานต่างๆที่คอย เป็นรับใช้ นะครับเหมือนกับเป็น ผู้ปกครอง ของแผ่นดินลักษณะอย่างนี้ซึ่ง ผมก็บอกว่า คอลิฟะห์ของอัลลอฮ์เนี่ยครับ นะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการ สิ่งที่เป็น เชิงวัตถุ อำนาจ ยศถาบรรดาศักดิ์ นะครับเขาไม่ต้องการนะครับเพราะบุคคลของอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะมาเสนอ การปรากฏของพวกเขาเนี่ยจะมาเสมอเทียบเท่ากับ บุคคลที่ ต้อยต่ำที่สุดในหน้าแผ่นดิน นะถ้าลองคิดดูนะครับ บุคคลที่ต้อยต่ำที่สุดในหน้าแผ่นดินเนี่ยมีบุคคลประเภทไหนบ้าง นั่นแหละ การปรากฏขึ้นของคอลิฟะห์ของเราก็จะมาในลักษณะเดียวกัน นะครับ <coughs> ตั้งแต่ศาสดาอาดัมต้นมานะ จนถึงศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยเราท่านลองไปศึกษาดูนะครับการปรากฏของพวกเหล่านั้น มีทหารกองทัพต้องจำเป็นต้องรองรับพวกเขาหรือไม่ไม่จำเป็นนะครับไม่มี สิ่งที่พวกเขามีคือว่า สัจธรรมนั่นเอง การชี้นำการชี้ทางสว่างให้กับ ประชาชาติในแต่ละยุคแต่สมัยที่พระเจ้าได้ส่งศาสดาของท่าน นะครับมายังมนุษย์โลกเนี่ย นะครับมาด้วยความรู้มาด้วย ความเอื้ออาทรมาด้วยความ มีจิตใจอบอ้อมอารี ไม่ต้องการพรรคพวกที่ มีกองกำลังทหาร มีเงินมามอบให้ไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้น คำถามที่พวกเขาบอกว่าจำเป็นต้องเห็นตัวจริงหรือไม่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการพิสูจน์คอลิฟะห์ของอัลเลาะห์ผมยืนยันในที่นี้นะครับ บุคคลที่ถามคำถามแบบเช่นนี้นะครับในฝ่ายชีอะห์บอกว่าสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้อง มาเห็นก็คือสิ่งที่ คนที่อ้างถึงเขาอ้างถึงว่าเป็นยามานีเนี่ย เขามีอะไรมาอ้างถึงยืนยันเป็นข้อพิสูจน์ ว่าเขาคือยามานีนี่แหละสิ่งนี้แหละนี่คือสิ่งที่จำเป็น นะครับมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะไปเห็นตัวจริงของท่าน นะครับเชิง นี่คือเชิงปัญญาเชิงสติปัญญาเชิงความคิด เพราะว่าข้อพิสูจน์ของท่านนั้นมาจากพระเจ้ามาจากอัลกุรอาน มาจากริวายัตของอาลินไบต์ มาจากท่านที่มีความรู้ ขั้นสูง นะครับ บุคคลที่เป็นคอลิฟะห์ของอัลเลาะห์เนี่ยความรู้ของเขาต้องเหนือกว่าบุคคลทั่วไปนะครับไม่งั้นมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ คอลิฟะห์นะครับของอัลเลาะห์ถ้าตอบปัญหาต่างๆของโลกไม่ได้เนี่ยเขาไม่ใช่นะครับดังนั้น คอลิฟะห์ของอัลเลาะห์ถูกประทานมาด้วยความรู้ที่ขั้นสูง ดังนั้นสิ่งที่ชีอะห์ฟูกาจำเป็นจะต้อง มาพิสูจน์คือไม่ใช่พิสูจน์ว่าเราเห็นตัวจริงหรือไม่ พิสูจน์สิ่งที่ท่านนำมาว่าจริงหรือไม่เท่านั้นต่างหาก นะ พวกเราเนี่ย นะครับนะในช่วงแรกเราก็คล้ายๆคิดแบบพวกเขาเหมือนกันเอ๊ะเราก็อยากเห็นตัวจริงนะ เอ๊ะเราก็อยากมันใช่หรือเปล่าเราก็อยากเห็นตัวจริง แต่ นะครับ ขั้นตอนตอนนั้นแต่เราบอกว่าเราขอพิสูจน์เราพิสูจน์สิ่งที่ท่านนำมาก่อน <coughs> ตัวจริงเรื่องตัวจริงตัวปลอมเราค่อยว่ากันอีกที นะครับนะตัวจริงตัวปลอมค่อยว่าอีกที ปรากฏว่าพอเราพิสูจน์ว่า หลักฐานหรือข้อพิสูจน์ที่นำมาเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า เราก็เชื่อทันทีว่านั่นคือ บุคลากรของพระเจ้าบุคคลของพระเจ้าที่ส่งมานั่นเอง ที่ส่งมาอย่างแน่นอน ทีนี้ในความเชื่อของเราพอเราถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องการเห็นตัวจริงแล้วนะครับเพราะว่าการที่เราเห็นสิ่งข้อพิสูจน์ของท่านเท่ากับเราเห็นตัวจริงของท่านแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไป วิ่งไปหาขับรถนั่งเครื่องบินขับรถไปหานั่งเรือไปหาท่านแล้วไม่จำเป็นแล้วเพราะเรายอมรับ อำนาจหรือหมายว่าคำชี้นำของท่านแล้วโดยข้อพิสูจน์ของท่านที่ท่านนำมาเท่ากับว่าเราเห็นตัวจริงท่านแล้ว อันอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับอันซอร ชาวอันซอรอิหม่ามมะฮดี <coughs> บางคนทั่วของโลกเขาเคยมีประสบการณ์ใช้ชีวิตร่วมกับ อิหม่ามอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามมาแล้ว นะก็นับว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ที่เขาได้อยู่ร่วมในช่วงหนึ่งของเขา นะครับนะ เราก็เคยได้ยินได้เล่ามาจากบุคคลที่เขาเคยอยู่ในร่วมกับซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามมาแล้วนะครับที่เป็นอันซอรในรุ่นแรกๆนะครับแต่ตอนนี้ <coughs> ถ้าใครยอมรับเนี่ยยอมรับอิหม่ามอะห์มัดฮัสซันเป็น อิหม่ามอะห์มัดฮัสซันเป็นยามานีเนี่ย ในสายชีอะห์ฟุกฮาเนี่ย โอกาสที่จะเห็นท่านเนี่ยไม่มีแล้วนะครับหรือเป็นถ้าเราจะเห็นก็คือเป็นความประสงค์ของพระเจ้าของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับดังนั้นสิ่งที่เราเห็นท่านจากอะไรเราเห็นท่านผ่านจากข้อพิสูจน์ที่ ท่าน มาบอกเราว่านี่คือเป็น ข้อพิสูจน์จากพระเจ้าจากที่ท่านได้รับมาจากอิหม่ามมะฮดีความรู้กันได้รับจากอิหม่ามมะฮดีได้รับมาจากท่านศาสดา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็มีสัญลักษณ์แห่งการชี้นำนะถ้าคำถามนี้คนที่ถามคำถามนี้ได้มาพิสูจน์ ด้วยความตั้งใจจริงเป็นตั้งใจจริงไม่วอกแวก ไม่ลังเลกับ สิ่งที่บรรดา ฟุกฮาเขาสอนมาเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าเขาจะรักทางนำแน่นอนเขาจะเชื่อเขาจะได้เห็นอิหม่ามอะห์มัดอัลฮัสซันแน่นอนแต่เห็นผ่านด้วยข้อพิสูจน์ของท่านครับไม่ใช่เห็นนั้นตัวจริง นะครับนะครับ ก็ขอฝากคำถาม ขอตอบคำถามเชิงเหตุผลนะเชิงเหตุผลสติปัญญา นะครับนะเพราะว่า เอามีอีกนิดหนึ่งนะครับหมายว่าอย่างเช่นถ้าเราเชื่อศาสดาต่างๆที่เราได้ยินมาก็คือ25ศาสดาใช่ไหมเราเชื่อเพราะพวกท่านเพราะเหล่านั้นเพราะอะไรล่ะเราเห็นพวกเขาไหมครับเราก็ไม่เห็นนั้นเราเชื่อเพราะอะไรเราเชื่อใน สิ่งที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดในอัลกุรอานนั่นเองหรือหมายว่า มีวจนะมีคำตรัสของพระเจ้าเนี่ยส่งผ่านมายังศาสดามูฮัมหมัดแล้วเล่าเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ศาสดาอาดัมเป็นต้นมาจนถึงท่านนะครับ นั่นคือเราเชื่อเพราะอะไรข้อพิสูจน์อะไรข้อพิสูจน์จากไหนล่ะคืออัลกุรอาน อ้าวแล้วเราเชื่ออิหม่ามอาลิบัย อย่างไร เราเคยเห็นตัวท่านเหล่านั้นไหมเราก็ไม่เคยเห็นเราเชื่อเพราะอะไรเราเชื่อเพราะท่านศาสดาพูด นะครับนะเพราะ12อิหม่ามเนี่ยก็อยู่ในวาซียะห์ อัลวาซียะห์ของศาสดา นะในเมื่อเราเชื่อศาสดาแล้วก็คำสั่งเสียนั้นมีอยู่ในอัลกุรอานว่า มุสลิมคนผู้ศรัทธาทุกคนจะต้อง ในอัลกุรอานที่ระบุไว้นะผู้ศรัทธาทุกคนจะต้อง ทำพินัยกรรมไว้ก่อนเขาเสียชีวิต ไม่งั้นเขาจะเป็นคนที่ ลักษณะที่ถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนว่ามัน สิ้นชีวิตไปอย่าง ยาฮิลียะห์เลยนะถ้าผมจำผิดนะขออัพถ้าเกิดผมจำผิดด้วย นะครับนะฮะเราเชียร์พวกเราเชื่อนะเราก็เชื่อกันว่า อิหม่ามได้ไม่ต้องมีแน่นอนเพราะมีอัลกุรอานยืนยัน นะครับนะ นั่นคือเราก็เห็น อิหม่ามบรรดาอิหม่ามนะเราก็ไม่เห็น อันนี้ก็เช่นกันมหดี นะครับมหดี12มหดีหรือมหดียีน ก็ถูกปรากฏอยู่ใน คำสั่งเสียของท่านศาสดาหรืออัลบาซียะห์นั่นเองด้วยนะครับที่ผมกล่าวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เราเห็นท่านไหมเราก็ไม่เห็น นั้นเราเชื่ออะไรเพราะเราเชื่อเพราะว่าท่านศาสดาพูดไว้ และมี หลักฐานเชิงเหตุผลอันกว่าที่มาสนับสนุนมากมายว่า ในทุกๆแผ่นดินเนี่ยพระเจ้าเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้ว่างเว้นมาจากไปจากคอลิฟะห์ของพระองค์นั้นก็สืบมันอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่า ยามานีก็คือพระท่านหนึ่งของพระเจ้านั่นเอง นะครับแล้วก็ท่านก็มีบทบาทมากมายมีหน้าที่ตำแหน่งมากมาย ในภารกิจศาสนาของโลกนะครับนะฮะเราก็เมื่อเราเชื่อเช่นนี้แล้วเราก็จำเป็นต้องเห็นท่านไหมครับมันก็ไม่จำเป็นต้องเห็นท่าน ดังนั้นชาวชีอะห์โฟกาท่านพวกท่านต้องหลุดวางตัวเนี่ยถอยออกมาจากภาพมายาที่ถูก พวกเขาได้สร้าง นะครับ เขาเรียกว่าสร้างอะไรปั่นความคิดปั่นหัวของท่านนะครับนะว่าให้เชื่อแบบนั้นเชื่อแบบนี้โดยที่พวกคิดมาเองโดยไม่มีอะไรมารองรับเนี่ย นะครับดังนั้น เราเชื่อบุคคลที่เป็นคอลิฟะห์ของอัลเลาะห์เนี่ยนะครับเราเชื่อในสิ่งที่ท่านนำมาอันก่อนพูดศาสดาพูด นะครับบรรดาอิหม่ามพูด นะครับนะเมื่อมันเป็น ครบแล้วนะครับเชิงสติปัญญาเชิงหลักฐานเชิงเหตุผลความ มันก็ เราก็เชื่อว่าท่านซัยยิดอะห์มัดอาซันอะลัยฮิสสลามคือยามานีโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปหาท่านโดยตรงในที่ไปพบปะกับท่านหรือว่า ต้องพบเห็นท่าน นะครับนะเมื่อมันมีองค์ประกอบต่างๆพร้อมแล้วนะครับ นะแต่ว่ามันมีทางหนึ่งนะครับบางท่านเนี่ยเขาจะขอดุอานะเขาได้ทำอิสคอรเนี่ยบางทีก็จะเจอท่านอิหม่ามอะห์มัดอาซันเนี่ยผ่านความฝัน ซึ่ง ผู้ที่รับทางนำเข้ามาสู่ทางยามานีหรืออันซอรอิหม่ามอัลมะฮดีอะลัยฮิสสลามเนี่ย เขาก็ ผ่านประสบการณ์ด้วยทางความฝันมาจำนวนมากในทั่วโลกที่ความฝันแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอิหม่ามมะฮดีแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอิหม่ามอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามว่าคือใครมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ อิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามและท่านคือยามานี นั่นเองนะครับ ขอให้พี่น้องได้ดูอาเยอะๆนะได้ดูอาเยอะๆถ้าหากว่าจะเจออิหม่ามอะห์มัดอัลฮัสซันเนี่ยขอดูอาทำอิสติฆอเราะห์แล้วก็ท่านจะได้ เจอท่านในความฝัน นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ความฝันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เคียงคู่มากับศาสดาหรือคอลิฟะห์ของบุคคลที่เป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์ใน ทุกสมัย นะในอันก่อนก็กล่าวถึงไว้ในริวายต่างๆริวายต่างๆก็กล่าวถึงไว้ นะครับนะชาวชีอะห์โฟกาจะมาปฏิเสธนี้ไม่ได้ นะครับว่าความฝันนี้เชื่อไม่ได้ นะครับนะเพราะช่วงหลังนี้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาจะปฏิเสธบทที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับ ซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามทั้งที่มันเป็นสิ่งที่พวกเขาเคยร่ำเรียนมานะครับเคยบอกกล่าวกันมาแล้วเพราะมีคนอ้างถึงว่าเป็นยามานีคือซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามเนี่ยพวกเขาปฏิเสธหมดเลย นะครับหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยไปให้กันนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์